ครับสวัสดีครับ เจอกันนะครับวันนี้ <coughs> สวัสดีตอนเช้าเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะเตรียมตัวนะครับวันนี้เราจะพาไปเที่ยวกันนะครับวันนี้นะครับเราจะหนีเมือง เข้าไปเที่ยวป่ากันนะครับกับJibJib channel ครับ น่าจะมีความสุขดีนะครับ หนึ่งคืนนะครับกับทริปผ่อนคลายนะครับตามไปดูกันนะครับว่า จะน่าสนใจขนาดไหนนะครับตอนนี้ผมอยู่ที่หาดใหญ่นะครับหาดใหญ่ กลางเมืองหาดใหญ่เลยนะครับแต่ จะหนีความ สะดวกสบาย ไปเจอกับธรรมชาตินะครับวันนี้หนีความสะดวกสบายไปเจอกับธรรมชาติตื่นเต้นนะครับตื่นเต้น เดี๋ยวขออนุญาตจัดกระเป๋าก่อนนะครับแล้วเจอกันนะครับครับตอนนี้ เตรียมกระเป๋าเรียบร้อยนะครับไปดูกันนะครับเอาอะไรไปบ้างนะครับไปผจญภัย ไปเที่ยวนะครับนอกสถานที่นะครับ กับธรรมชาตินะครับจะไปดูธรรมชาติเมืองหาดใหญ่จริงๆเป็นยังไงนะครับ เราอยู่กันแต่ในเมืองนะครับวันนี้เราจะพาไปดูกันนะครับ ผมเอาอะไรไปบ้างเนี่ย ไปแค่นี้พอครับ แค่นี้พอนะครับสำหรับ1วันนะครับ แล้วก็ กระเป๋าคู่กาย1ใบนะครับ เดี๋ยวเราจะลงไปข้างล่างไปรอ พี่ๆที่จะมารับนะครับวันนี้ไปกันเป็นกลุ่มนะครับกับเพื่อนที่ทำงานนะครับ ไปดูกันนะครับว่า จะสนุกแค่ไหนนะครับ
Oh, yeah. Wait, we don't have to start the day yet. I just wanna stay, even if we run late. This morning, let's take our time. Everybody needs a break, right? Sometimes I wait for just an hour more.
สวัสดีครับ มาถึงกันแล้วนะครับสำหรับ จุดหมายปลายทางของเรานะครับที่สวนอุดมสุขนะครับ เหนื่อย <laughs> เดี๋ยวเราจะไป ชมกันนะครับว่า สวนธรรมชาติจริงๆเป็นยังไงนะครับ มีผลไม้อะไรบ้างนะครับ เป็นสวนผสมนะครับ ก็เดี๋ยวไปดูกันนะครับ ไลฟ์สไตล์วันนี้นะครับหนีเมืองเข้าป่านะครับไปดูกันครับ
นี่หว่า เออไม้มันพาดขึ้นเลยเดินเนี่ยจะมีลูก มีลูก นั่นแหละที่นี้
นี่นะครับ สารพัดผลไม้นะครับหลากหลาย เดี๋ยวเราจะไปเก็บผลไม้กันด้วยนะครับแล้วก็ทำกิจกรรมกางเต็นท์พักกันที่นี่นะครับ1คืนนะครับที่สวนผลไม้นะครับ อุดมสุขจริงๆนะครับ บรรยากาศดีมากนะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปลุยกันต่อครับ ตลอดทางเลยนะครับก็จะเป็น พืชพันธุ์ไม้ต่างๆนะครับ บรรยากาศป่ากันเลยทีเดียวนะครับ มีต้นผลไม้ต้นอะไรต่างๆมากมายนะครับต้นโกโก้ต้นกาแฟนะครับต้นทุเรียนนะครับ ต้นลองกองนะครับเยอะแยะไปหมดเลยนะครับ แล้วก็ยังมีจำปาดะด้วยนะครับ เขาบอกว่าที่นี่มีจำปาดะ ต้นที่เก่าแก่แล้วก็รสชาติอร่อยที่สุดในสวนด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ มีสละ ร่มรื่นทีเดียวนะครับ สวนในฝันของใครหลายๆคนนะครับ เดี๋ยวเราจะไปเก็บผลไม้กันนะครับ ทำกิจกรรมในสวนแล้วก็ ตั้งแคมป์กางเต็นท์กันนะครับ
ถ้ามัน เดินทางสะดวกเป็นถนนเลยนะ อ๋อ ถ้าไม่ทำมันก็ลากไปเลยนะ ทำให้รถเข้ามาได้เลย
เสียดายนะครับ จำปาดะ ร่วงมาจากข้างบนนะครับ เก็บกินไม่ทันนะครับ
อุ้ยมีนกด้วยนี่
ผมชอบนกตัวเล็กๆอ่ะไม่รู้ชื่ออะไร
นั่นกำลังบินอยู่นั่น
ลองกองนะครับ
ไล่กระรอก
เดี๋ยวเราจะมาจัดการต้นนี้นะครับ
กระรอกมันเป็นนก
ตอนนี้ขอเดินชมก่อน
ต้องว่ามันจะเอา สอง นกฮัมมิ่งเบิร์ด
ได้หมดนะครับ ขอให้ส่งมานะครับ เป็นทางรถยนต์นะครับทางเดี๋ยวเราจะ ลองกองสดๆจากต้นนะครับ ครั้งแรกเหมือนกันนะครับของผมที่ ได้เห็นจากต้นแบบนี้นะครับพวงใหญ่มากเลยนะครับ โอ้ เดี๋ยวเจอกัน บรรยากาศโดยรอบนะครับของสวนผสมนะครับสารพัดนานาพันธุ์ผลไม้นะครับ นี่คือต้นทุเรียนนะครับเรามาช้าไปนิดนึงนะครับไม่งั้นจะมี การเก็บทุเรียนโชว์แล้วครับวันนี้ แต่ไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยว เราจะเก็บลองกองกันวันนี้นะครับแล้วก็ นี่เป็น ใบเหลียงครับต้นเหลียงที่ทางภาคใต้เขาจะนำมาผัดกับ ไข่นะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูผลไม้อื่นๆนะครับ
What's the rush? Who's calling? Who's calling? I won't ask for much. All I want.
Sleeping on a Sunday. The morning can put the day on hold. And if we want a sun ray, you know we can pull it from the window pane. We can save our energy for harder days. Stay a minute or just wait until Monday.
ลำนอ
แล้วแต่
โอ้โหกดถ่าย
เริ่มกระชุน
เออ
อันนี้มันได้6แก้ว
เอามือน้ำผึ้ง
<laughs> เอ้าไม่เคยเล่นก็ตักซะเอ้า
เนาะ
ไม่เคยเห็นอ่ะ
จะถ่ายให้ดู
เอาหยดเลย
หยดยังไง
หยดสีแก้วนั่นแหละ
เพิ่มน้ำแข็งเอาเดี๋ยวค่อยเพิ่มก็ได้
หยดไว้ก่อน
ผมก็ได้
นะเขาใช้แบบนี้นะเขาใช้แบบนี้
ช้อนตัก
นาดานาดานาดาแท็กนาดาเลย
โอ้หันโลโก้ก่อน
เออโอ้นั่น
โอ้โห
ใจเย็นเดี๋ยวมดมาแล้ว
นาดา
นี่เป็นทุเรียนกาแฟครับ
เมนูแนะนำ
เมนูแนะนำ
ครับ ทุเรียนกับ
ไม่ใช่จิ๊บนำใช่ไหม <laughs> เราต้องคนนะให้มันได้บรรยากาศนะ
แล้วก็ทุเรียนนะครับ
คนไม่กินทุเรียนครับวันนี้เสียเปรียบกลัวเสียเปรียบก็เลยต้องกินทุเรียน
แล้วก็น้ำผึ้งนะครับ
ไม่ใช่น้ำผึ้งนี่
น้ำผึ้ง
ชันนรงค์พันชันนรงค์ใช่ไหมครับพี่
ชันนรงค์
ชันนรงค์
ชันลงหรือชันนรงค์
ชันนรงค์
เนี่ยกินอย่างเดียวนะไม่ได้สนใจตอนเขา present หรอก
นั่นไงอ่านนะชันรงค์
เขาเขียนเราจะอ่านหน้ากึ่งเสียงก็ได้
กึ่งเสียงอะไรวะ
ชันนรงค์ชันรงค์
ชันรงค์ชันรงค์
ชันรงค์
ต้องเป็นมุกนี้
คำนะ
มุกไม่ใช่ ว้าว ครับ
เริ่มแล้ว
มา
รับ
มา
อีกวิธีหนึ่งก็เนี่ยใช้เนี่ยตัดกระชาก
เป็นท่ายากเนี่ย
เล่นท่ายากอ่ะฉีกขาเลยอ่ะ
ยิมนาสติก
นี่
นั่นแหละนั่นแหละเดี๋ยวหาที่เหยียบก่อนมันต้องเหยียบ
ลองดิเจ๊ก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 ดิ
เดี๋ยวเอาตรงนั้นเลย
ขึ้นดูก่อน
เดี๋ยว
ระวังนะ
ถ้าไม่มีที่เกาะมันจะมือยืดไม่ได้
ได้หวานอยู่
จับก่อน
เก่งจังฮะมีคนชมได้ไหมเป็นกำลังใจ
ชมคนขนไปนะเขาไม่
นี่
โอ้สวยว่ะ
กิโลหนึ่งเลยนะพวงนี้ ถึงนะพี่จิ๊บ
ใหญ่มาก
ถึงนะครับ
ได้
กิโลหนึ่ง
ได้อยู่
ที่ตัวผู้เด็ดตัดแบบนี้เถอะ
ด้วยแบบนี้
ยกหางเจ้าของ
สนุกสนานกันพอสมควรนะครับวันนี้เดี๋ยวเราจะไป แคมป์กันแล้วนะครับเดี๋ยวจะไปกางเต็นท์ เดี๋ยวผลไม้ไปทำความสะอาดก่อนนะครับ นี่นะครับผลผลิตที่เราเก็บมาได้กันนะครับมีมังคุดมีลองกองแล้วก็มีละไมนะครับ เดี๋ยวให้ ช่างมีชัยช่างลือในตำนานของเรา <coughs> ล้างอุปกรณ์ก่อน
ลูกใหญ่ไหมพี่
พี่เขาบอกให้แช่ไว้
แช่ไว้เลย
พี่กัน
แช่ไว้แล้วเราก็มายกเสด็จน้ำ
เดี๋ยวค่อยมาเอาลูกเสียออก
อะไรพี่ร่วงไหม
โอ้
โปโปมาให้หน่อยดิ
อยู่ไหน
อยู่
เป็นกะละมังอ่ะกินให้หมดนะ กินให้หมดนะ
คอนเทนต์นี้คุ้มมากครับ
ต่อไปร้านผลไม้คงจะตามหาไปไหนกันหมด
โอ้ล้นอ่ะ
พอแล้วครับตอนนี้เรากำลัง
ขายยัง
เนี่ยกดถ่ายแล้วนี่บันทึกสีแดงเลย เฮ้เฮ้มองหน้าหน่อยลูกพี่
มังคุดเอาไงมังคุดจะล้างถังก่อนไหม
กินเลยแค่นี้ก็หมดแล้วนั่น นี่ได้มา1กะละมังครับกับ2ตะกร้า วันนี้รู้สึกจะยูทูบเบอร์มาเยอะครับ ไม่ต้องบ้านลุงพลแล้วครับตอนนี้
Oh, yeah.
ครับหลังจากที่ได้เก็บผลไม้นะครับอย่างสนุกสนานกันนะครับเดี๋ยวเราจะไป ตั้งเต็นท์ กางเต็นท์กันนะครับ ตามมาเลยครับ
Break right sometimes. I wait for just an hour more. What's the rush? Who's calling? Who's calling? I won't ask for much.
เอาชาเขียวมาด้วย
All I want is sleeping on a Sunday. The morning can put the day on hold. And if we want a Sunday.
สมไฟเก่งนะเราอ่ะ
หารู้ไหมฮะ
Can we just stay in bed and watch the world go by? What a long night. The week was dragging by. Just right. Nobody's calling me, so what's the rush? Who's Ask for much. All I want is sleeping on a Sunday.
ออร์แกนิก
เปิดฝาให้หน่อยพี่ชัย
เดี๋ยวดิเก็บของกันดิ
อันนี้
เปิดให้หน่อย หากินไม่ได้แล้ว
ว้าว
เอานั่งเธอเรียนเลย
เย็นเย็นฉ่ำๆเลย
อันนี้ของพี่ใช่ไหม
เอาเลยถ้ากล้า
<laughs>
ตะกร้าว่างั้น
ผมขอเป็นโค้กแล้วกัน
ไม่กินเนี่ย
โค้กเหรอนี่
Take your time. The world.